ค่ะวันนี้นะคะพี่จ๋ามารับคำท้ากับพี่ทอฝันนะ Ice Bucket ค่ะ
มันท้ามาสองคนทำแหละ มา เดี๋ยวหลุด
ไหวเปล่า นี่นะคะ นี่น้ำแข็งนะคะ
เล่นนี่
น้ำแข็งนะคะ อ้วน8 บวกอ่ะ นี่นะคะ
มีการแบบมีน้ำแข็งด้วย
เฮ้ยดูนี่นะคะ
เล่น
เป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย